คนอายุน้อยๆที่รู้สึกว่าแข็งแรงแบบนี้แหละ บางคนก็จะไม่ทราบว่าตัวเองมีไขมันโลหิตสูงอยู่นะคะ
อย่ามั่นใจอย่ามั่นใจใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่
สวัสดีครับผมโตต้ากลับมารายงานตัวอีกเช่นเคยแล้วล่ะครับผมกลับมาพร้อมกับสาระดีๆในเรื่องของสุขภาพมาฝากทุกคนกับรายการอยู่กับโลกมีสุขด้วยสุขภาพดีครับ ตอนนี้ครับถึงเวลาที่เราจะตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วล่ะครับมือใหม่หัดตรวจควรจะต้องเริ่มจากอะไรดีครับ
เราตรวจอยู่สามกลุ่มโรคหลักก็หนึ่งเลยโรคหลอดเลือดและหัวใจ ก็ตรวจพวกเบาหวานความดันไขมันเนี่ยแหละค่ะ โรคกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคัดกรองมะเร็งนะคะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่สามก็กลุ่มโรคติดเชื้อตามคนไข้ที่มีความเสี่ยง
คุณหมอครับเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีผมควรเลือกแพ็กเกจไหนที่มันคุ้มค่าที่สุดครับคุณหมอครับ
ถามความคุ้มค่านะคะ ก็ต้องเลือกแพ็กเกจที่ตรงกับตัวคุณมากที่สุด หรือว่าลองทำแบบสอบถามที่หมอแนะนำให้นะคะ
คุณหมอครับผมได้ยินคำศัพท์อยู่คำหนึ่งนะครับ แฟมเมด คืออะไรเหรอครับคุณหมอครับ
อ๋อ FamMed มาจาก Family Medicine ค่ะ
อ๋อ
Family ก็คือครอบครัว Medicine ก็เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ
ครับ
ก็คิดง่ายๆว่าเหมือนหมอเป็นเป็นหมอประจำตัวของครอบครัวคุณ
ครับ
นะคะ เพราะว่าการดูแลแบบเวชศาสตร์ครอบครัวเราดูแลต่อเนื่องระยะยาวอะค่ะ เราก็จะดูแลว่าเออคุณมีความเสี่ยงแบบนี้ ในวันข้างหน้าคุณมีโอกาสเกิดโรคอะไร คุณควรจะทำอะไรบ้างสำหรับสุขภาพตนเองบ้างค่ะ
ในส่วนของราคาแพงไหมครับคุณหมอครับในเรื่องของการตรวจสุขภาพครับ
ถูกมากเลยค่ะ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ครับ
ก็ครอบคลุมหลายอย่างเลย มีกระทั่งตรวจความเข้มข้นเม็ดเลือด ตรวจน้ำตาล ตรวจไขมัน ตรวจค่าตับและค่าไตค่ะ แล้วจะ add on เนี่ยก็คือโดยคำแนะนำของแพทย์ด้วยไม่ใช่ add on ตรวจไปเรื่อยๆ แล้วก็เสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ ก็คือตรวจอันที่คุณจำเป็นต้องตรวจ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณหมอไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้วล่ะครับดูสิครับว่าคุณผู้ชมทางบ้านเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีครับ
ก็คิดว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าร่างกายเราก็อาจจะต้องมีการ ตรวจดูบ้างว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
การตรวจสุขภาพจะช่วยให้เรารู้ก่อนจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาครับ
ในครอบครัวค่ะมีคุณแม่ค่ะที่ลองไปตรวจภายในสรุปก็คือเจอเป็นคล้ายๆเป็นเชื้อค่ะก็เลยต้องแบบเออต้องเข้ารักษาก็คือว่ามันก็สำคัญจริงๆค่ะ
คุณหมอครับแล้วมีเคสไหนในเรื่องของการตรวจสุขภาพที่น่าสนใจบ้างไหมครับคุณหมอครับ
อ๋อเรื่องเคสเนี่ยมีน่าสนใจหลายเคสนะคะอ่าอย่างน้องโตนเนี่ยผอมๆดูร่างกายแข็งแรงดี
ครับ ครับผม
ไม่มีอาการใดๆเลยหมอก็เจอว่าหลายคนนะมาตรวจแล้วก็ไขมันสูง
ครับ
ก็ทำให้หมอรู้ได้ว่าส่วนหนึ่งก็เออเขาน่าจะมี กรรมพันธุ์ก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่มาตรวจสุขภาพปรากฏว่าก็เจอจริงๆแล้วก็หลายคนน่ะมีภาวะแทรกซ้อนไปแล้วด้วยโดยที่ไม่ทราบนะคะหรือว่าอย่างบางเคสเนี่ยหมอซักประวัติได้ว่าเออ
ครับ ครับ ครับ
โอ๊ยมีประวัติมะเร็งเต้านมแล้วในอายุน้อยด้วยปรากฏก็เลยทักคนไข้ว่าคุณน่ะถึงอายุน้อยแต่ว่าคุณน่ะอาจจะต้องตรวจมากกว่าคนอื่นแล้วเพราะประวัติมะเร็งเต้านมในอายุน้อยแล้วก็มีหลายคนขนาดเนี้ยเออแล้วก็เจอก้อนที่เต้านมจริงๆด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ถึงไม่มีอาการใดๆนะคะก็ยังแนะนำให้ตรวจสุขภาพอยู่ดีค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
ครับ งั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวให้คุณหมอมิ้นนะครับ ฝากหน่อยดีกว่านะครับ ว่าการตรวจสุขภาพประจำปีควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง
การตรวจสุขภาพประจำปีนะคะทำได้ทุกคนตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปแล้วก็ควรจะตรวจทุกปีนะคะ
และถ้าคุณอยากจะมาให้ที่โรงพยาบาลวิมุตตรวจ ควรจะต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
เข้าเว็บไซต์ของ ViMUT นะคะหรือว่าแอปของ ViMUT แล้วก็จองคิวเข้ามาได้เลยค่ะถ้าต้องการปรึกษาหมอก่อนก็จองคิวเป็น telemedicine นะคะปรึกษาแพทย์ทางโทรศัพท์ก่อนหน้าที่จะเข้ามาหรือลองทำแบบสอบถามในเว็บไซต์เพื่อที่จะได้รู้ความเสี่ยงของตนเองว่าต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะแล้วก็นัดเข้ามาได้เลยค่ะทุกวันนะคะเราเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
อย่าลืมนะครับ ตรวจสุขภาพตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ รับรองว่าสุขภาพของคุณจะต้องดีอย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณคุณหมอมิ้นมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ